ตอนนี้พี่อยู่ที่ AION GACB Sathorn นะคะ มาดูกันว่า Motor Show ที่ปรึกษาการขายของเราจะได้ booking กี่คนนะคะไหมคะ สอบถามหน่อยค่ะว่าคิดว่ายอดจองใน Motor Show ของเรากี่คนคะ
โอ้ยไม่น้อยกว่าสิบแน่นอนค่ะ booking
โหสุดยอดนะคะ พี่แบงค์ค่ะสวัสดีค่ะ
อืมของแบงค์แบงค์ตั้งเป้าไว้ประมาณสิบห้าครับ
สิบห้าคน มามาถามกันฮัลโหลพี่ใจ
เอ่อสามสิบคนครับ
สามสิบคนจองจองจอง
ยี่สิบครับ
ยี่สิบก็ถือว่าเยอะมากๆเลยค่ะ เยี่ยม
สิบบวกค่ะ ten ten บวกบวก
ten ten หูถือว่าเยอะกัน น้องชู ยี่สิบยี่สิบแวะที่ห้องเซลล์กันนะคะโอ้ยเดี๋ยวจะเข้าห้องเซลล์พอดีเจอเป้าหมาย
ก็อย่างน้อยก็ยี่สิบค่ะคนเดียว
ยี่สิบนะคะเยอะมากสวัสดีค่ะน้องแนน
งาน Motor Show ต้องยี่สิบบวกครับ
ยี่สิบบวกโห
ตั้งเป้านะครับว่าประมาณสิบสี่สิบห้าคัน
สิบห้าคนทางนี้นะคะเดี๋ยวมาถามน้องโอกันบ้างนะคะกำลังส่งมอบกันพอดีเลยนะคะ
อ่าประมาณสิบคนสิบสองคนครับที่คาดหวังไว้
โอ้พี่กี้อยากจะสอบถามพี่กี้นิดนึง
เอาสักยี่สิบก็ได้ค่ะยี่สิบยี่สิบแล้วกันยี่สิบ
ยี่สิบหกแล้วกันยี่สิบหกยี่สิบหกมั่นใจในแคมเปญครับมั่นใจในแคมเปญ
ก็ปีนี้คาดว่าเอาไปสามสิบแล้วกันครับผมสามสิบแล้ว
ดูดู
สามสิบ
สิบ
สิบ
ขอมากกว่านั้นได้ไหม
สิบได้ได้ได้สิบห้า
สิบห้า
อ่ะยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบเลยเหรอ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
พี่พี่วันนะพี่บอกเท่าไหร่แล้ว
พี่พี่เคสบอกเท่าไหร่สามสิบ
ผมสามสิบ
สามสิบ
ผมสามสิบเอ็ด
เอ้ย
ผมไม่ยอม
สามสิบเอ็ดโชว์เลยสามหนึ่งสามหนึ่ง
สามหนึ่งสามหนึ่ง
สิบห้าคันค่ะ
สิบห้าคัน มีคนสามสิบเอ็ดคันนะ
สามสิบเอ็ดเลยเหรอคะ จริงๆยี่สิบก็ดีใจแล้วค่ะ
โอเคยี่สิบนะ
ยี่สิบห้าจองได้ไหมในงาน Motor Show
ดิวนะ
ได้ค่ะดิว
ดิวพี่โอ
สิบห้าคันแหละ
สิบห้าโอ้ดี
น้อยน้อยอยู่
น้อยอยู่
เยอะใช่ตั้งไว้สิบห้าก่อน
ยี่สิบคันครับ
ยี่สิบคัน
ใช่ครับ
ว้าวเก่งมากเลยพี่
ก็ target ไว้ตั้งเป้าหมายไว้ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คันครับผม
ยู ที เปิดตัวรอบนี้สัก ยี่สิบห้า คันแล้วกันครับ
ว้าว
วันละคันก็จะน้อยไป เอาวันละห้าคันไปเลยไหมแน่นอนต้องสู้
สี่สิบ
จริงหรือเปล่า อยู่ชัวร์เหรอสี่สิบคันนะ
นี่ค่ะอยากอ๋อมตีทิพยนิพาจาก AION GACB Sathorn ค่ะ
โอ้เก่งมากเก่ง